ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Xmax300 นะครับ มา แก้ไขงานโช้คหน้านะครับ ช่วงนี้ก็มีงานแก้มาเรื่อยๆนะ ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ จะเลือกเข้าร้านไหนนะครับ โปรไฟล์ร้านเป็นยังไงนะ ทักษะนะ ถ้าเอาขั้นสุดก็มีใบ cer ไหมของบริษัทโช้คต่างๆนะครับ ไม่งั้นก็จะออกแนว จะบอกว่าไงดี แบบจินตนาการเอาเองว่ามันใช้ได้นะครับ อันนี้แข็งตักเลยนะครับ ไปครับไปดูต่อที่โต๊ะทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คของ Xmax300 นะครับ ใส่สปริงเบิลมาโอ้โหหลายตัวนะ ตัวยาวๆนะ ก็ไม่ควรนะครับ น้ำมันก็ ไม่แน่ใจว่าน้ำมันอะไรนะดำปีเลยนะครับ เพื่อนๆคงเคยเห็นดูหลายๆคลิปที่ผมเอามาให้ดูนะน้ำมัน Ohlins เวลาเก่าเป็นยังไงนะฮะ เวลา Ohlins เก่ามันก็ยังคงสภาพของน้ำมัน Ohlins อยู่นะครับ ไม่ใช่แบบว่าเก่าเก่าแล้วเป็นขี้โคลนเลยนะครับ นี่คือความดีงามของน้ำมันโช้คคุณภาพดีๆนะครับ ถึงแม้จะอายุใช้งานแบบ2ปีแล้ว 20,000 โลแล้วมันก็ยังคงสภาพความเป็นน้ำมันโช้คนะครับ มันจะไม่เป็นขี้โคลนนะครับ อันนี้เราทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมัน Ohlins ใหม่นะครับ ครับเมื่อเรา เอาโช้คเข้ามาติดตั้งในแผงคอไขด้วยมือหนึ่งรอบนะก็ทำการไขด้วยประแจ torque นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะฮะน็อตดูเบอร์14นะข้างนี้ไม่มีใส่มานะโบมาเฉยเลยนะครับ โบมาเฉยเลยนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำหายนะครับ ร้านเดิมจริงๆเราก็ไม่น่าสับเพ่าขนาดนี้ ก็วิธีการจัดการน็อตนะครับ ก็หาถาดหาอะไรมาใส่ถาดแม่เหล็กนะให้ผมแนะนำนะครับ ถาดแม่เหล็กมันก็จะไม่ถูกเตะหายไปไหนมันก็จะอยู่ในนี้ประกอบเสร็จปุ๊บน็อตในนี้จะต้องไม่มีเหลือนะครับ หลักการง่ายๆเลย basic basic นะครับ ไปครับใส่น็อตบังโคลนแล้วก็ไข torque น็อตคาลิปเปอร์ น็อตเพลาล้อกัน ไขน็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับตัวนี้ T25 นะครับ รูปดาวนะครับ บนล่างนะครับ ตัวนี้ ต้องไขดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไขไม่ได้สูตรเนี่ย หัวดาวหัวจีบมันจะล้มนะทำให้เครื่องมือเสียหาย หัวน็อตลูกค้าเสียหายนะครับ น็อตเพลาล้อนะครับ ก็ล็อกเรียบร้อยนะครับ ทุกจุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราแจ้งลูกค้านะฮะน็อตเบอร์14ตรงนี้ไม่มีนะต้องหามาใส่นะฮะอันตรายนะครับ ใส่ต้องใส่ให้ครบนะครับ ก็สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับไม่ว่าใครจะออกรถใหม่หรือจะมาแก้อาการนะครับที่เราไป setting มาแล้วรู้สึกว่ามันผิดปกติมันไม่นุ่มนะฮะโช้คนะครับฟังไว้เลยนะครับต้องนุ่มนะครับนุ่มเสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้ก็จะ วัดกันละว่าใครจะหนึบนะครับใครจะใช้ผลิตภัณฑ์ดีแค่ไหนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ